ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่ห้าสงครามร้อยแคว้นตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้คนก็เริ่มทยอยเข้ามารินตองกับหลานยิ่งก็กำลังคุยกัน ฉับพลันนั้นกลับปรากฏลำแสงคนผู้หนึ่งคนผู้นี้ยืนอยู่บนกระบี่ขนาดใหญ่สวมชุดของสำนักดวงตาดุจอิงสีเปี่ยมด้วยความดุร้าย แรงกดดันนั้นทรงพลังมากส่งผลให้เสียงดังขึ้น ทุกคนมองร่างนั้นด้วยความเคารพจากเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ทำให้รู้ว่าบุคคลนี้เป็นสมาชิกของหนึ่งในยอดสำนักซึ่งพวกเขาให้ความเคารพยำเกรงเทพเซียนในดวงใจ ความสามารถพวกเจ้าได้รับการพิสูจน์แล้วเมื่อสามารถมาถึงสถานที่นี้ได้หลังจากผ่านการฝึกวรยุทธ์อย่างยากลำบากมาหนึ่งปีแต่การคัดเลือกเราศิษย์ของยอดสำนักเข้มข้นมากเฉพาะคนที่มีฝีมือโดดเด่นเท่านั้นถึงได้รับเลือก คนที่ยืนอยู่บนดาบนั้นมองลงมาเบื้องล่างพร้อมน้ำเสียงของเขา มีเงื่อนไขหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะขึ้นไปยังภูเขาไปเฉาได้นั่นคือสัญลักษณ์บนมือของพวกเจ้าต้องเป็นสีม่วงทองเท่านั้นตราบใดที่พวกเจ้ารักษาไว้ได้การฝึกฝนหนึ่งปีพวกเจ้าจะคุ้มค่าได้พบกับภาพที่สวยงามราวกับฝันสัญลักษณ์เนียนผาสีม่วงทอง สีหน้าเราจอมยุทธจำนวนหนึ่งก็เปลี่ยนไปเมื่อได้ยินคำพูดนั้นพวกเขาเข้าใจดีว่าเมื่อใดที่สัญลักษณ์เนียนผาสีม่วงทองปรากฏก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าจอมยุทธสามารถเข้าสู่การจัดอันดับเนียนผาทองคำแต่ไม่ง่ายเลยที่จะเปลี่ยนสัญลักษณ์เนียนผาของใครคนหนึ่งให้กลายเป็นสีม่วงทองท่ามกลางความกระหายเลือดรอบตัว ข้าไม่สนว่าพวกเจ้าจะงัดกลยุทธ์ใดมาใช้และพวกเราก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวิธีของพวกเจ้าสิ่งเดียวที่เราสนใจคือผลลัพธ์สุดท้ายตราบใดที่พวกเจ้ามีสัญลักษณ์เนียนผาสีม่วงทองก็เพียงพอแล้วที่พวกเจ้าจะได้อยู่ในสายตาของยอดสำนัก รินตงนั้นถอนหายใจเมื่อได้ยินแบบนั้นคนเหล่านี้เหมือนตั้งใจยั่วยุให้คนส่วนมากเป็นบ้าการสังหารหมู่จะเกิดขึ้นเพื่อแย่งชิงสัญลักษณ์กัน เปรียบกับคนทั้งหมดที่เข้าร่วมสงครามร้อยแคว้นคนที่สามารถคว้าสัญลักษณ์เนียนผาสีม่วงทองมาได้ถือว่ามีน้อยนิดการคัดเลือกแบบนี้ยากมากทีเดียวแล้วสุดท้ายจำนวนคนเหล่านั้นก็จะเลือกไป จะมีประโยชน์อะไรต่อยอดสำนักที่ทรงพลังอำนาจพวกนั้นหรือ จอมยุทธที่มีสัญลักษณ์เนียนผาสีม่วงทองจะได้รับคัดเลือกและดูแลเป็นพิเศษหลังจากเข้าสู่ยอดสำนักพวกเขาถือได้ว่าเป็นศิษย์สายตรงเวลาเดียวกันคนจากยอดสำนักจะคอยสังเกตการต่อสู้ภายในป่าใครที่มีฝีมือโดดเด่นจะได้รับการคัดเลือกแต่เมื่อเขายอดสำนักแล้วพวกเขาจะเป็นเพียงศิษย์ในนามแน่นอนว่าตำแหน่งพวกเขาจะอยู่ภายใต้อานัตของคนที่มาก่อนอีกทีหนึ่ง คนที่อธิบายเรื่องนี้ให้หลินตงฟังก็คือหลานยิงที่ยืนข้างๆนั้นสายตามองไปยังชายที่อยู่บนดาบนั้น ไม่ได้แสดงความเคารพแม้แต่นิดดูเหมือนว่านางจะมีประสบการณ์มากอยู่แล้ว จากพรสวรรค์โดดเด่นของแม่นางหลานยิ่งดูเหมือนว่ายอดสำนักจะจองตัวเจ้าไว้แล้วใช่หรือไม่ รินตงถามแคว้นเซียนเป็นศิษย์สายตรงของสำนักวังเก้าชั้นฟ้าข้าเข้าไปที่นั่นได้เลยแต่ถ้าพรสวรรค์ยังอยู่ระดับกลางๆคงเป็นเรื่องยากจะเข้าไปได้แม้ว่าพวกเขาจะมีเส้นสายแค่ไหนก็ตามหลานยิ่งพูดวังเก้าชั้นฟ้างั้นหรือรินตงเนี่ยเงียบไปไม่ได้ยินชื่อนั้นเขาจำได้ว่าตอนที่กำลังออกจากภูมิภาคต้าหว่างในแคว้นต้าเหยียนเขาพบกับชายสูงวัยคนหนึ่งชายคนนั้นบอกเขาว่ามาจากวังเก้าชั้นฟ้า พอคิดย้อนกลับไปก็รู้ว่าชายผู้นั้นโม้ซะจริงด้วยขุมพลังเขาตอนนั้นยังไม่ได้แตะขุมพลังเนียนผาสักปลายก้อย ซ้ำอีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะเป็นจอมยุทธระดับธรรมดาแม้จะมาจากวังเก้าชั้นฟ้าแต่คนผู้นี้คงช่วยหลินตงเข้าสำนักไม่ได้แน่นอน หลานยิ่งคิดว่าหลินตงเพิ่งทราบข้อมูลของยอดสำนักครั้งแรก นางจึงไม่ได้ทันสังเกตขณะสายตามองไปยังชายที่บนดาบนั้น ท่าทีราวเหนือกว่าทุกคนพร้อมกับเอ่ยคำพูดไร้สาระมียอดสำนักทั้งหมดเจ็ดสำนักในดินแดนตงเฉียนอันที่จริงนอกเหนือจากสำนักทั้งเจ็ดยังมีสำนักหนึ่งแต่ความแข็งแกร่งพวกเขาด้อยกว่าเจ็ดสำนักโอ้แล้วยอดสำนักไหนแข็งแกร่งสุดในเจ็ดยอดสำนักล่ะรินตงถามขึ้นด้วยความอยากรู้กลุ่มที่ทรงอำนาจเหนือยอดสำนักอื่นก็คือสำนักหยวนเหมิง หลานยิ่งนั้นพูดขึ้นแต่คำพูดนางเนี่ยเหมือนจะไม่ชอบสำนักหยวนเหมิงเมื่อรินตงได้ยินแบบนั้นชื่อนี้แปลกประหลาดเหมือนจะไม่ค่อยได้ยินแต่เสี่ยวเตี้ยก็มีท่าทีเปลี่ยนไปยอดสำนักแห่งดินแดนตงเฉียนไม่เคยลงรอยกันการประลองระหว่างพวกเขาดุเดือดมากหากเจ้าเข้าไปในยอดสำนักที่มีความขัดแย้งกับวังเก้าชั้นฟ้าแล้วล่ะก็คงจะจบลงด้วยการที่เราต้องต่อสู้กันในอนาคต หลานยิ่งพูดหลินตงเองก็รู้สึกอายแต่เขาก็ได้ความรู้ใหม่ๆจากการพูดคุยกันยอดสำนักแห่งดินแดนตงเฉียนไม่ได้รักกันสามัคคีกันดูเหมือนว่าจะไม่มีใครหนีความขัดแย้งนี้ไปได้ ขณะหลินตงกำลังสอบถามข้อมูลเกี่ยวยอดสำนักเสียงก็ดังขึ้นชายที่ยืนอยู่บนดาบนั้นก็หยุดเขากวาดมองทุกคนในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วข้าขอประกาศว่าสงครามร้อยแคว้นเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการณบัดนี้ ทั่วบริเวณเนี่ยเหมือนสั่นสะเทือน ในสุดจอมยุทธจำนวนมากก็พุ่งตรงไปยังสนามรบรอบสุดท้ายกัน ข้าไปก่อนละรินตง หวังว่าข้าจะได้พบเจ้าอีกทีที่ยอดเขาไปเฉานะจอมยุทธจากแคว้นระดับต่ำในที่สุดก็มาถึงจุดนี้ได้อย่าทำให้ข้าผิดหวังละรานยิ่งนั้นหันไปยิ้มหวานกับรินตงเงาร่างของนางก็เริ่มหายไป รวดเร็วจริงๆไม่แปลกใจเลยว่านางได้เข้าสู่การจัดอันดับเนียนผาทองคำ รินตงถอนหายใจเมื่อเห็นความเร็วดุจวิญญาณของหลานยิ่ง ใครที่เข้าสู่การจัดอันดับเนียนผาทองคำได้ไม่ใช่คนธรรมดา ไปกันเถิดมุ่งหน้าไปที่ภูเขาไปเฉากัน ความร้อนแรงปรากฏในดวงตาหลินตงพร้อมกับบรรยากาศที่ระเบิดขึ้นเสี่ยวเตี้ยเสี่ยวเหยียนก็พุ่งตามไปในสุดการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็มาถึงแล้วกลุ่มของหลินตงก็พุ่งไปยังป่านั้นแต่พวกเขาปลดปล่อยกลิ่นอายน่ากลัวตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ใครนั้นมาขวางทางพวกเขาไว้และภาพเบื้องหน้าก็มีแต่ฉากสีแดงมีร่างจอมยุทธอัจฉริยะนับไม่ถ้วนถูกฝังอยู่ในป่าแห่งนี้ เห็นได้ชัดว่าหลังจากวันนี้ไปพื้นดินที่นี่คงจะกลายเป็นสีแดง เมื่อกลุ่มของหลินตงเข้าไปในป่าพวกเขารับรู้ได้ถึงการต่อสู้ครั้งใหญ่ทุกคนที่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้เปลี่ยนเป็นปีศาจกระหายเลือดพวกเขาเสียอะไรไปหลายอย่างเพื่อจะได้มาในสถานที่แห่งนี้ดังนั้นจึงไม่อยากมีใครเห็นหนทางสุดท้ายถูกสกัด แม้ว่าจะไม่สามารถเข้าสู่การจัดอันดับเนียนผาทองคำแต่พวกเขาก็ต้องแสดงฝีมือให้ถึงที่สุดเพื่อมีโอกาสที่ยอดสำนักจะรับพวกเขา เราจะทำไงต่อดีสูคุยในกวาดมองรอบๆพร้อมกับทำสีหน้าเปลี่ยนไปตอนนี้เขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรโดยพละการ ตรงไปที่เขาไปเฉากันจอมยุทธที่สามารถไปถึงสถานที่นั้นได้คือสุดยอดและสัญลักษณ์เนียนผาของพวกเขาก็เป็นของดีที่สุดรินตงพูดแทนที่จะแข่งแย่งสัญลักษณ์เนียนผาจากจอมยุทธธรรมดาทั่วไป จะเป็นการดีที่สุดที่พวกเขาจะไปที่เชิงเขาไปเฉาและร้อยคนอื่นสู้กันแม้ว่าคนที่ไปถึงบริเวณนั้นจะได้เป็นยอดฝีมือแต่ก็ช่วยพวกเขาได้ประโยชน์ด้วย รินตงเอ่ยออกมาจากนั้นก็ต้องขมวดคิ้วเมื่อรู้สึกว่ามีกระแสลมบางอย่างพุ่งมาเราถูกเล็งเป้าเร็วเกินไปไหมมั่วหลิงคนอื่นก็รู้สึกได้สีหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนไปเสียงลมนั้นทะยานเข้ามาอย่างรวดเร็วร่างคนจำนวนหนึ่งก็ปรากฏอยู่สองฝั่งของป่า สีหน้าประหลาดใจฉายบนใบหน้าหลินตงไม่เห็นคนที่ปรากฏตัวเนื่องจากพวกเขาเป็นคนที่เคยคุยกัน ฮ่าฮ่าหลินตงครึ่งปีแล้วสินะที่เราไม่ได้เจอกันทุกอย่างสำหรับเจ้าไปได้สวยทีเดียวชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาในชุดขาวที่ยืนอยู่ในกลุ่มนั้นพูดขึ้น เขาเป็นหนึ่งในจอมยุทธที่ได้รับมรดกจากสำนักผู้คุมกฎทั้งสี่ริ้วไปแล้วก็มาพร้อมกับจอมยุทธจำนวนหนึ่ง และหนึ่งในคนเหล่านั้นก็คือมู่หงหลิงที่หลินตงเคยปะมือมาด้วยข้างมู่หงหลิงเป็นชายหนุ่มร่างกายแข็งแกร่งเขามีใบหน้าที่ไม่เรียกว่าหล่อเหลาแต่ดูเหมือนเขาจะไม่ใช่จอมยุทธธรรมดามีคนจำนวนน้อยกว่าอยู่ทางด้านขวามือแต่ทุกคนล้วนมีพลังที่น่ากลัวคนที่นำหน้าก็คือชายชุดดำที่ชื่อว่าเหยียนเซินผู้รับมรดกจากสำนักผู้คุมกฎปริศนาทั้งสี่มารวมตัวกันที่นี่ ขณะหลินตงสังเกตกลุ่มของหลิวไปอีกฝ่ายหนึ่งก็มองมาเหมือนกัน ครั้งแรกที่เขาพบกับหลินตงชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้สมควรที่พวกเขาจะสนใจแต่ตอนนี้ความภาคภูมิใจในใจพวกเขานั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับว่าการรวมพลังของหลินตงนั้นไปไกลกว่าพวกเขาอย่างน้อยพวกเขาไม่สามารถยับยั้งแคว้นต้ารั่วให้สูญเสียอย่างโหดร้ายเหมือนกับหลินตงได้ คนกลุ่มนี้แข็งแกร่งนะชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างมู่หงหลิงพูดขึ้นมู่หงหลิงพยักหน้านางกัดฟันขณะที่ดวงตานางจ้องมองหลินตงด้วยความที่คาดเดายากตอนเจอหลินตงครั้งแรกก็แค่ครึ่งก้าวบรรลุระดับเนียนผาแต่ตอนนี้เขาไปไกลถึงขนาดที่ว่าอาจจะอยู่ในการจัดอันดับเนียนผาทองคำก็ว่าได้ พวกเจ้าคงไม่ตามหาข้าถ้าไม่มีเหตุผลในเมื่อทุกคนตามหาข้ากันคงไม่ใช่เรื่องสัญลักษณ์เนียนผาในมือของพวกเราหรอกใช่ไหม หลินตงยิ้มเขายังมีท่าทีสงบเมื่อเจอกับคนกลุ่มใหญ่ทั้งสองนั้นเขาไม่จำเป็นต้องกลัวคนกลุ่มนี้ หลินตงเข้าใจปล่อยมุกนะตอนนี้เป็นเรื่องยากจะมีใครในดงร้อยแคว้นกล้าหมายหัวเจ้าหลิวไปเนี่ยพูดขึ้นเหตุผลที่พวกเรามาที่นี่ก็คือมาขอความร่วมมือกับหลินตงต่างหากร่วมมือหลินตงเนี่ยตกใจ ในเมื่อหลินตงปะมือกับแคว้นต้ารั่วแล้วข้าคิดว่าเจ้าน่าจะเข้าใจเรื่องของสมาพันธ์โลกาภิโรธและผู้รับมรดกจากพรรคอสูรโบราณทั้งสี่ด้วยจริงไหมหลิวไปถาม หนึ่งในแคว้นที่ได้รับมรดกของพรรคอสูรโบราณก็คือแคว้นต้ารั่วที่พ่ายแพ้กลุ่มเจ้า แต่ยังเหลืออีกสามแคว้นทรงพลังที่คอยโจมตีพวกเราอยู่ นอกจากนี้ในหมู่พวกเขาการสืบทอดมรดกของพรรคอสูรเถาเทียยังเป็นของหนึ่งในสิบสุดยอดแคว้นระดับยอดเยี่ยมนั่นคือแคว้นเทียนมั่วซึ่งมีพลังไม่ธรรมดาเลยทีเดียวจากข้อมูลที่เราได้มาแคว้นใหญ่ทั้งสามกำลังวางกับดักและรอพวกเราอยู่ซึ่งสถานที่ที่เป็นทางผ่านเพื่อไปยังภูเขาไปเฉาก็ถูกพวกมันสกัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วหลิวไปเองก็ไม่มีทางเลือกเมื่อพูดมาถึงจุดนี้เราปะมือกับแคว้นเซี่ยหยิงกับแคว้นกู่หยูมาแล้วและพบว่าต่างฝ่ายมีฝีมือเสมอกันแต่แคว้นเทียนมั่วทรงพลังยิ่งกว่าหากพวกมันรวมพลังกันก็เป็นไปได้ยากที่พวกเราจะฝ่าไปได้หลินตงเองก็เริ่มเครียดเมื่อได้ยินสิ่งที่หลิวไปพูดขึ้นถ้าเกิดสามแคว้นนั้นรวมพลังกันต่อให้พวกเขาที่อยู่ที่นี่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคงไม่สามารถฝ่าออกไปได้แบบง่ายๆแน่ สมาพันธ์โลกาภิโรธและสมาพันธ์เคียงธรรมมีความขัดแย้งกันมาช้านานเพื่อที่จะได้ครอบครองมรดกให้สมบูรณ์พวกมันไม่ปล่อยเราไปง่ายๆดูเหมือนว่าในหมู่ของพวกเราไม่มีใครหลีกหนีการต่อสู้ครั้งนี้ไปได้ เหยียนเซินพูดขึ้น แคว้นเทียนมั่วมีพลังแค่ไหนกันหลินตงถาม มากเลยว่ากันว่าแคว้นเทียนมั่วมีปีศาจอยู่สามคนคนอาวุโสสุดคือสงเจิ้นรองลงมาคือสงเชียและสุดท้ายคือสงป้าพวกเขาเป็นจอมยุทธที่มีขุมพลังระดับเนียนผาขั้นห้า นอกจากนั้นพรรคพวกก็ล้วนมีพลังยุทธไม่ธรรมดาอีกจำนวนหนึ่ง ริวไปนั้นพูดขึ้น พวกเขาเป็นแคว้นระดับยอดเยี่ยมเหมือนกันแต่พลังของแคว้นเทียนมั่วนั้นเหนือกว่าจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นห้าสามคน มัวหลิงกับคนอื่นด้านหลังเนี่ยพอได้ยินท่าทีก็เปลี่ยนไปพลังยุทธของพวกเขาน่ากลัวจริงๆพวกมันเป็นตัวปัญหาใหญ่ในการรับมือจริงๆรินตรงนั้นก็เริ่มคิดคงเป็นการรวมพลังกันที่ยิ่งใหญ่สุดที่เคยมีมาตั้งแต่เข้าสนามรบ จอมยุทธระดับเนียนผาขั้นห้าสามคน เพียงพอจะทำลายกลุ่มของหลิวไปได้เลยไม่แปลกใจที่พวกเขานั้นเลือกจะมาหาพันธมิตรพวกเจ้ากำลังชวนให้พวกข้าเข้าร่วมการต่อสู้กับแคว้นเทียนมั่วงั้นหรือ เสี่ยวเตี้ยพูดขึ้นข้ารู้ว่าเป็นเรื่องลำบากสำหรับพวกเจ้าแต่พวกเจ้าเป็นกลุ่มคนที่ต่อกรกับพวกเขาได้ในตอนนี้ หลิวไปพูดขึ้นความอับอายเนี่ยปรากฏบนใบหน้ากลุ่มคนที่พวกหลินตงจะต้องรับมือก็คือตัวปัญหาใหญ่ที่สุดในสามกลุ่มนั้นเราทุกคนลงเรือลำเดียวกันแล้วหลินตงถ้าเราถูกแคว้นเทียนมั่วตีแตกก็จะถูกรุมกินโต๊ะจากรอบด้าน ดังนั้นเราไม่มีทางเลือกมากนัก เหยียนเซินนั้นพูดขึ้น ตอนนี้ทุกคนรู้ว่าแคว้นเทียนมั่วเนี่ยวางค่ายกลไว้ในเขตลึกของดงร้อยแคว้น และกำลังรอให้เราเนี่ยเข้าไปติดกับ แม้แต่เรายอดสำนักที่อยู่บนยอดภูเขาไปเฉายังจับจ้องไปที่จุดนั้นเว้นแต่เราจะถอนตัวออกจากสงครามร้อยแคว้นตอนนี้มิฉะนั้นทางเดียวที่ต้องทำคือเข้าสู้กันจนตายไปข้าง หลินตงเนี่ยเริ่มคิดหนักแต่ยังไม่แสดงความคิดถ้าพวกเขาเอาชนะศึกนี้ได้แล้วก็ดูเหมือนพวกเขาจะกระโดดข้ามขึ้นไปยังยอดภูเขาไปเฉาได้เลยแต่ถ้าล้มเหลวการฝึกตลอดหนึ่งปีจะหายไปจนหมด หลิวไปกับเหยียนเซินหยุดพูดไม่เห็นท่าทีหลินตงทว่าหัวใจพวกเขากลับเต้นแรงขึ้นหลินตงเป็นผู้ช่วยชีวิตคนสุดท้ายของพวกเขา ด้วยพลังของพวกเขาเป็นไปไม่ได้เลยที่จะต่อกรกับแคว้นเทียนมั่วได้ ตอนนี้จอมยุทธที่สามารถทำแบบนั้นได้เห็นจะมีแต่พวกหลินตงที่ตอนนี้เป็นที่จับตามองของเราบรรดาแคว้นระดับยอดเยี่ยม มู่หงหลิงกำมือแน่นบรรยากาศตึงเครียดทำให้นางหายใจแทบไม่ออกนางรู้สึกได้ถึงความหวาดวิตกรอบกายทุกคนรอคอยคำตอบของหลินตงเพราะนั่นคือเส้นทางรอดชีวิตของพวกเขา มู่หงหลิงนั้นจ้องมองหลินตงแบบเงียบๆอารมณ์ต่างๆผสมปนเปใครจะเชื่อว่าชายหนุ่มที่เคยแพ้ยับเยินให้กับนางจะกลายเป็นจอมยุทธทรงพลังภายในครึ่งปีกระทั่งชะตาสุดท้ายของพวกเขายังขึ้นอยู่กับคำพูดของหลินตง บรรยากาศตึงเครียดเรื่อยๆก่อนจะผ่อนคลายลงด้วยเสียงของหลินตงพวกเจ้ารับมือแคว้นเซี่ยยิ่งและแคว้นกูหยูไหวไหม ตราบใดที่แคว้นเทียนมั่วไม่เข้ามายุ่งเราก็ต้านแคว้นทั้งสองนี้ได้ ความตื่นเต้นปรากฏบนใบหน้าของหลิวปายกับเหยียนเซินพวกเขารีบพูดออกมา ถ้างั้น หลินตงยิ้มปล่อยให้แคว้นเทียนมั่วเป็นหน้าที่พวกข้าเอง ที่ด้านหลังมู่หงหลิงนั้นถึงกับกัดปากตัวเองดวงตามองใบหน้าของหลินตงใบหน้างดงามของนางแดงขึ้นมาความรู้สึกของนางเริ่มเลยเถิดไปเมื่อมองหน้าหลินตงเกินกว่าชายหนุ่มคนหนึ่งแล้วนางไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์แบบนี้จะจบเมื่อไหร่แต่นางรู้ว่าในการต่อสู้ยิ่งใหญ่ต่อจากนี้ชายตรงหน้าจะเป็นจอมยุทธที่โดดเด่นสุดในดงร้อยแคว้นแห่งนี้แน่นอนโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ